สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนการสร้างเส้นขนาน ตามข้อมูลที่เขากำหนดให้นะคะ ข้อที่ 1 ให้ลากเส้นตรง AM ให้ขนานกับเส้นตรง BN ให้ห่างกัน2เซนติเมตรในตอนนี้นะคะเขาให้ เส้นตรง BN มาแล้ว ให้นักเรียนสร้าง เส้นตรง AM นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องสร้างสูงขึ้นมาเนี่ยระยะห่าง2เซนติเมตร ถ้านักเรียนใช้ครึ่งวงกลมนะคะ เราก็จะใช้ ตัวนี้ ครึ่งวงกลม ทาบไปกับ เส้นตรง BN นะคะ ทาบลงไปให้ตรงจุดพอดีเรียนดูนะคะตรงจุดพอดี แขนของมันทาบไปกับเบอร์0ตรงนี้จุด B นะคะ ทาบให้ตรง แล้วนักเรียนก็ไปขีดที่90องศา นี่90อยู่ตรงนี้ นะนี่90แล้วนักเรียนก็ ใช้ไม้บรรทัดลากขึ้นไป นักเรียนลากขึ้นไปนะคะแล้วก็ วัดระยะห่างให้ได้2เซนติเมตร ตรงนี้นะคะ0 1 2ตรงนี้2เซนติเมตร ตรงนี้เป็นมุมฉาก ทำเช่นเดียว นี่ใช้จุด N นะคะเป็นจุดศูนย์กลาง ทำเหมือนเดิมนะคะ ขีดที่90องศา แล้วก็ลากเส้นลงมานะคะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องลากทั้งหมดแบบนี้ก็ได้นะคะนักเรียนอาจจะลากแค่ ตามระยะห่างก็คือ2เซนติเมตรนะคะ อันนี้ครูลากให้ดูทั้งหมดนะคะแล้วเราก็มาขีดไว้ว่า0 1 2อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นมุมฉาก แล้วเราก็ลากเชื่อมจุดนะคะจุดนี้ กับจุดนี้นะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุด A และจุด M ค่ะตรงนี้ก็2เซนติเมตร ส่วนที่นักเรียนลากเกินตรงนี้นักเรียนสามารถลบออกได้นะคะ ข้อที่ 2 ลาก CK ลากเส้นตรง CK ให้ขนานกับเส้นตรง ST ให้ห่างกัน 2.5 เซนติเมตร ในโจทย์นี้นะคะให้เส้นตรง ST มาแล้ว นะคะ เราก็มาสร้าง เส้นที่ขนานกันนะคะ เป็นเส้นตรง CK มีระยะห่าง 2 เซนติเมตรนะคะ ก็ใช้ครึ่งวงกลม สังเกตนะคะ ครึ่งวงกลม ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลาง นี่แขนของเขานะคะ ตรงนี้0องศา ฝั่งนี้ก็0องศา เรามาเริ่มที่ตัว S ก่อนก็ได้นะคะ จุด S ให้ S เป็นจุดศูนย์กลาง สังเกตนะคะ แขนของเขาต้องขนานเนี่ยทาบกันพอดีเลย แล้วก็มาขีดไว้ที่ 90 แล้วก็ไปที่จุด T จุดศูนย์กลางเหมือนกัน แล้วก็มาที่จุด 90 องศา นะคะ จุด 90 องศา เราก็ใช้ไม้บรรทัดทาบ เราอาจจะไม่ลาก ยาวมาจนสุดก็ได้นะคะ เราก็ลากแค่ระยะห่าง 2.5 เซนติเมตร เนี่ยดูนะคะ เท่านี้เป็น 0 1 เซนติเมตร 2 เซนติเมตร ตรงนี้ 2.5 เซนติเมตร อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกัน 1 2 2.5 แล้วเราก็ลากเชื่อมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด C จุดนี้ก็จะเป็นจุด K เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราอาจจะเติมตรงนี้ก็ได้ว่าตรงนี้เป็นมุมฉาก ถ้าขนานกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมฉากเหมือนกัน ลองวัดดูก็ได้นะคะ มุมฉากนะคะ 90 องศา ตรงนี้ก็ 90 องศานะคะ นี้ ข้อที่ 3 นะคะ ลากส่วนของเส้นตรง PQ ให้ขนานกับส่วนของเส้นตรง MN นะคะ ก็คือจะต้องสร้างเส้นขึ้นมาตรงนี้ มีระยะห่างกัน 3 เซนติเมตรนะคะ ทำเหมือนเดิม ใช้จุด M เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วก็ขีดไว้ที่ 90 องศา แล้วก็เลื่อนมาที่จุด N นะคะ จุด N แล้วก็ 90 องศาเหมือนกัน ลากเส้นเชื่อมนะคะ ตัวนี้ เราอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะ ดูนะ เราก็วัดมา 0 1 2 3 3 เซนติเมตร ก็จุดไว้ตรงนี้ โดยที่เราไม่ได้เขียนระยะห่างก็ได้นะคะ ตรงนี้เหมือนกัน 0 1 2 3 อันนี้เราเขียนไว้ก็ได้อะ 3 อยู่นี่ 3 เซนติเมตร เป็นระยะห่าง ระยะห่างเท่ากันนะคะ 3 เซนติเมตร แล้วเราก็ลากเชื่อม จุดนี้ จุดด้านบนมาที่จุดด้านล่าง ตรงนี้จะเป็นจุด P และจุด Q นะคะ ก็จะได้ส่วนของเส้นตรง PQ ตรงนี้ถ้าเราไม่ต้องการเราลบออกได้นะคะ ข้อที่ 4 ลากส่วนของเส้นตรง DX ให้ขนานกับส่วนของเส้นตรง EY ให้ห่างกัน 3.5 เซนติเมตร ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ เราก็ขีดที่ 90 องศา ตรงนี้ก็ 90 องศา มุมฉากนะคะ แล้วเราก็ลากขึ้นไป ครูอาจจะเริ่มตรงนี้เลข 6 ก็ได้ แล้วก็วัดไป 3.5 เซนติเมตร 0 1 2 3 3.5 อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เริ่มเป็น0นะคะ 1 2 3 3.5 เซนติเมตรได้ระยะห่างแล้ว เราก็ลากเชื่อม ตรงนี้ จุดนี้ก็จะเป็นจุด D และตรงนี้ก็เป็น X นะคะ ก็ได้แล้วนะคะ ส่วนของเส้นตรง DX ที่ขนานกับส่วนของเส้นตรง EY มีระยะห่าง 3.5 เซนติเมตรนี่นะคะ วัดอย่างนี้ วัดเป็นมุมฉาก ตรงนี้มันเป็นมุมฉากแล้วเห็นไหมคะ ได้แล้ว 3.5 เซนติเมตร แบบนี้ก็ได้ หรือนักเรียนจะขีดลากเชื่อมให้เห็นชัดๆก็ได้นะคะ หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้ว่า ระยะห่าง 3.5 เซนติเมตร หรือนักเรียนจะเขียนแบบหนังสือก็ได้นะคะ จุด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 ประเนี่ยค่ะ เส้นประ 3.5 เซนติเมตร ข้อ 5 ลากส่วนของเส้นตรง KE ให้ขนานกับส่วนของเส้นตรง QT และอยู่ห่างกันระยะเท่ากับส่วนของเส้นตรง CP นะคะ ก็คือต้องลากส่วนนี้ด้านบน1เส้น ด้านล่าง1เส้นนะคะ ข้อที่ผ่านๆมานี่คุณครูใช้ครึ่งวงกลมนะคะ ครึ่งวงกลมก็ทำแบบนี้ เนื่องจากว่าเป็นระยะห่าง ให้ C เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็จุดไว้ที่ 90 แบบนี้ ทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งสองฝั่งก็จะเห็นความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็จะไม่ค่อยผิดพลาด นี่ก็ 90 พอ 90 กับ 90 ก็ไม้บรรทัดขีดลากไปนะคะ มันจะผ่านจุดพอดีนะแบบนี้ แต่ถ้านักเรียนไม่ใช้ครึ่งวงกลม นักเรียนใช้ไม้ฉาก แบบนี้เรียกว่าไม้ฉากนะคะ มุมนี้เป็นมุมฉาก รูปนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นไม้ฉาก มุมฉากนะคะ ถ้าเราใช้ก็ทาบลงไปแบบนี้ ตรงเส้นพอดีนะคะ แล้วก็จากจุด C เราก็ขีดลากออกมา แล้วเราก็ไปวางอีกด้านหนึ่ง อันนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ ทาบให้พอดีกับแขนของเขานะคะ แล้วเราก็ลากเส้นไป แบบนี้ก็ได้ นะคะ ทำเช่นเดียวกันนะคะ กับด้านล่าง ใช้ไม้ฉาก นะคะ แบบนี้ ตรงนี้มุมฉาก ตรงนี้มุมฉาก ตรงนี้ก็เป็นมุมฉากนะคะ มาด้านนี้ ดูซิ เป็นมุมฉากไหม เราก็ลองวัดดูก็ได้นะคะ นี่ แขนข้างขวาเบอร์0แขนข้างซ้ายเบอร์0ด้านขวาก็เบอร์0นะคะ0องศา ตรงนี้90องศา เรียบร้อย ใส่จุด นะจุดปลายของส่วนของเส้นตรง ตรงนี้จะเป็น K E ตรงนี้จะเป็น Q T นะคะ ลองวัดดูด้านบนก็ได้นะคะ ด้านขวา ทาบไปกับ0องศา ด้านซ้ายก็0องศานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่6ลากส่วนของเส้นตรง MO ให้ขนานกับส่วนของเส้นตรง NQ และอยู่ห่างกันระยะ ห่างกันเท่ากับระยะส่วนของเส้นตรง RS นะคะ ทำเช่นเดิมนะคะ ถ้าเราใช้ครึ่งวงกลมนี่จะ ชัดเจนกว่านะคะ ตัวนี้ ใช้ R เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วก็ขีดที่90องศา มาทางนี้ด้วยนะคะ ให้ S เป็นจุดศูนย์กลาง 90 องศาเหมือนกัน แล้วก็มาด้านล่างนะคะ นี่90องศา ต้องพอดีนะคะนักเรียน เรียบร้อยนะคะ มี 4 จุด แล้วก็ทาบ มันจะผ่านทั้งหมด 3 จุดนะคะ 1 2 3 แล้วเราก็ลากเส้น ตรงนี้ก็เป็น M O นะคะ ส่วนของเส้นตรง M O แล้วก็ลากส่วนตรงนี้ N Q นะคะ ตรงนี้เป็นมุมฉาก ตรงนี้เป็นมุมฉากนะคะ ลองวัดดู มุมฉากไหมนะคะ มุมฉากนะคะ ด้านบนแขนตรงนี้เป็น 0 องศา ด้านล่างก็ 0 องศานะคะ ฝั่งนี้ เช่นเดียวกัน ถูกต้องนะคะ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยค่ะนักเรียน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ